เดี๋ยวเราจะ test ดูนะครับ ด้านหลังเตี้ยลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ นี่ครับ แก้ปัญหานะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถสี่ประตูแต่อยากเสริมแหนบอยากบรรทุกของได้หนักๆคันนี้เลยครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะคันนี้เป็นรถสี่ประตูเจ้า Hilux Revo คันนี้นะฮะลูกค้าต้องการบรรทุกทุเรียนตอนนี้มันหน้าทุเรียนของจังหวัดระยองและจันทบุรีของเรานะฮะ ลูกค้ามีโจทย์อยู่ว่าต้องการบรรทุกได้สองตันนะครับแต่ไม่อยากสูงนะฮะและอยากนุ่มนวลเหมือนเดิมในเวลาใช้งานปกติเพราะทุกทุเรียนเนี่ยระยะเวลาแค่เดือนสองเดือนนี้เท่านั้นเองนะฮะวันนี้ผมก็เลยแนะนำเจ้าถุงลมนะครับซึ่งอันนี้ถุงลมเป็นของตรงรุ่นนะครับเป็นของยี่ห้อ PEDDERS นะฮะตัวนี้เนี่ยจะใส่แทนลูกยางกันกระแทกของตัวรถนะครับซึ่งแหนบกับโช้คใช้ของเดิมได้หมดทุกอย่างนะฮะส่วนถ้าเราบรรทุกของหนักเราก็สามารถเติมลมได้ด้วยตัวท่านเองซึ่งท่านเนี่ยไปหาตามปั๊มหรือปั๊มลมเนี่ยใช้ลมไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์สามารถทุกได้ถึง สามจุดห้า ตันนะฮะและคันนี้เราก็ยังใส่คอก Outlander ไปด้วยครับนี่คือหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการบรรทุกและเป็นรถสี่ประตูที่ไม่อยากเสริมแหนบเพราะถ้ารถนี้เนี่ยถ้าเสริมแหนบเนี่ยความสูงก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยเดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันทำงานยังไงนะฮะเราเดี๋ยวเราจะ test โดยการเอาคนขึ้นเข้าไปแล้วเติมลมรถจะสูงขึ้นจริงไหมไปดูกันครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้ง ข้อกับระบบถุงลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา test กันตอนนี้เราอยู่ในสภาวะที่ไม่มีลมนะฮะ เดี๋ยวเราจะ test โดย จำลองเอาคนขึ้นไปบนรถนะครับว่ามันจะเตี้ยแค่ไหนและเราเติม pressure ไปจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมลมสักสี่สิบปอนด์นะฮะ นี่ไม่มีลมนะฮะ นี่ครับสักสี่สิบปอนด์นะครับขึ้นมานะฮะ นี่ครับ ก็รถก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ นี่ครับ รถก็ทำการขึ้นได้เหมือนเดิมนะฮะ ทั้งสองฝั่งนะฮะ อ่าตอนนี้ลมลงเติมเข้าไปประมาณสักสี่สิบปอนด์นะครับ ก็รถจะสูงขึ้นเท่าเดิมโดยธรรมชาติอัตโนมัตินะครับอันนี้คือการ จำลองในการทุกหนึ่งตันนะครับแล้วเราใช้เติมลมเข้าไป ในกรณีที่คนลงนะครับเราก็สามารถปล่อยลมให้กลับสู่สภาพปกติได้โอเคอ่ะลงแต่เราจำลองการลงนะครับตอนนี้ลงก็ตูดก็จะสูงขึ้นเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยเราใส่ลมเข้าไปในนั้นอยู่ประมาณสักสี่สิบปอนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลดนะครับตอนนี้เราใส่ลมเข้าไปเนี่ยรถก็จะตกสูงขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติที่มันรองรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ จ้าบเราปลดลมลมออกเดี๋ยวผมจะปลดลมออกในสภาวะใช้งานปกติ อ่ารถก็จะลงลงนะฮะใช้งานง่ายครับเพียงแค่วิ่งเข้าไปในปั๊มหาจุดเติมลมซึ่งประมาณสักสี่สิบปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นเติมลมยางมาตรฐานจุกเนี่ยก็จะเป็นจุกเติมลมยางปกตินะฮะ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจระบบถุงลมแบบนี้ที่จะทำการบรรทุก ติดต่อสายตรงหาเราได้ตามนี้นะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ